ถ้าใครต้องตัดมดลูกรังไข่อายุน้อย อย่าคิดว่ามันจะจบปัญหาผลกระทบตามมาในระยะยาว อยากให้ฟังคลิปนี้จนจบคือปวดท้อง ปวดประจำเดือนปวดมาก เลือดออกเยอะออกมาเป็นลิ่มเลือด ให้คุณหมอตรวจภายใน จนทราบว่าเป็นเนื้องอกไปรักษาเขาก็แนะนำมาค่ะว่าให้ฉีดทำให้เนื้องอกอะค่ะมันฝ่อผลข้างเคียงคือทำให้เราอ้วน แล้วก็ฉุจนคุณหมอต้องยุติการฉีดให้ตัดมดลูกดีกว่า ทีแรกคุณหมอบอกว่ารังไข่จะไม่ตัดดีใจหน่อยว่ายังไงก็ยังมีรังไข่ก็ยังมีฮอร์โมนอยู่ แต่พอหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จแล้วอ่ะหมอมาบอกว่าตอนนี้เราโดนตัดรังไข่ไปแล้วนะ ซึ่งรังไข่เราไม่ดี เราก็เลยบอกโอ้แล้วเราไม่มีฮอร์โมนอ่ะเราจะทำยังไง แต่คุณหมอบอกว่ากินฮอร์โมนทดแทนเข้าไป แต่เรากลัวกลัวว่าถ้ากินฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปอ่ะมันจะไปกระตุ้นเต้านมทำให้เกิดเป็นมะเร็งเต้านม พอหยุดกินผลข้างเคียงก็ตามมาเยอะแยะเลยทีนี้ มันเจ็บตามเนื้อตามตัวปวดกระดูก หนาวแล้วก็ไม่มีแรง เวียนหัวแล้วก็หงุดหงิด วิตกกังวล ซึมเศร้าอะค่ะ นอนไม่ค่อยจะหลับวูบวาบ ทั้งๆที่เปิดแอร์แต่ว่าเหงื่อออกเหงื่อออกมาก ช่องคลอดมันแห้ง กินพวกวิตามิน กินทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว แล้วหลังจากที่เพื่อนๆเขาแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ Estella Pro ตัวนี้ ตอนนี้จาก สิบเอ็ด ตัว เหลือแค่ สอง ตัวเองค่ะที่ทาน ทาน Estella Pro ตัวนี้เข้าไปอ่ะ ข้างในเรารู้สึกว่ามันเรากลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เราอยากมีสัมพันธ์เหมือนเดิม ผิวพรรณอะไรก็ดีขึ้น หลับดีขึ้น ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าสดชื่น ไม่เพลีย ร่างกายแข็งแรง รับส่งลูก ทำงานบ้านได้เหมือนคนปกติ เมื่อก่อนเดินขึ้นบันได สามสี่ ชั้นนี่ก็หมดแรง ตอนนี้วันหนึ่งอ่ะ เดินขึ้นบันได สาม ชั้นถูบ้าน แล้วกลับมาออกกำลังกายเหมือนคนปกติ ทั้งๆที่เมื่อก่อนออกไม่ได้ ตอนนี้ทำได้ทุกอย่างดีมากๆเลยค่ะ